สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผมที่ เอ่อเข้ามานะครับรับชมพระเครื่องนะครับผมในช่องจ่าโท เฮนรี่พาส่องพระนะครับ วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำแล้วก็รีวิวนะครับผม พระเนื้อว่านนะครับยอดนิยมนะครับผมยุคกลาง หลวงปู่ทวดนะครับอาจารย์นองวัดทรายขาวปีพศสองห้าสี่ศูนย์นะครับผม มีชื่อรุ่นว่ารุ่นสร้างมณฑปนะครับผม พระรุ่นนี้เป็นยอดนิยมของอาจารย์นองนะครับสร้างมณฑปปีสี่สิบนะครับ นี่มีกล่องเดิมด้วยนะครับองค์นี้ หลวงปู่ทวดนะครับวัดทรายขาวรุ่นสร้างมณฑปปีสี่สิบ เอ่อพระนะครับ เนื้อว่านของรุ่นสร้างมณฑปมีด้วยกันทั้งหมดสามพิมพ์นะครับผมมีพิมพ์ใหญ่ เอ นะครับพิมพ์สี่เหลี่ยมกรรมการหลังสถูป แล้วก็พิมพ์พระรอดนะครับ องค์นี้เป็นพิมพ์พระรอดนะครับผมแล้วเนื้อนะครับเป็นเนื้อโซนนิยมด้วยนะครับเนื้อโซนดำฉ่ำแฉะนะครับ นี่นะครับโซนดำฉ่ำแฉะ เนื้อดำนะครับ กล่องนี้ก็ เอ่อสวยงามเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตแกะมาให้ชมนะครับ ต้องค่อยๆแกะนิดนึงนะครับ นี่เป็นพระเนื้อว่านเราจะรุนแรงกับเขาไม่ได้นะครับ หยิบ มัวๆซัวๆนี่แบบว่าพระหนึ่งผิวเสียด้วยนะครับ ถ้าเราหยิบพระแบบ ไม่ประณีตเนี่ยผิวพระจะเสียนะครับ แล้วก็จะเป็นรอยมือมันก็จะผิวแบบไม่ smooth ไม่ไม่ไม่เกลี่ยไม่เรียบนะครับ อันนี้ผมให้ดูกล่องก่อนนะครับ กล่องเรียบร้อยนะครับ คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูที่องค์พระนะครับ องค์พระนี่สวยๆนะครับ แบบที่บอกนะครับว่ามีสามพิมพ์ พระเนี่ยมีสามพิมพ์นะครับ พิมพ์พระรอดเนี่ยจะแบ่งเป็นสองแบบนะครับ คือมีการสอด ตะกรุดเงินนะครับแล้วก็ตะกรุดทองคำ ตะกรุดทองคำนะครับสร้างเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าองค์ ส่วนตะกรุดเงินนะครับแบบนี้นะครับผมสร้าง สี่พันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเก้า องค์นะครับข้อมูลนี้อ้างอิงมาจากนะครับหนังสืออาจารย์นองเล่มสีม่วงนะครับที่ว่าเป็นอัตชีวประวัติของท่านแล้วก็วัตถุมงคล ที่ท่านสร้างแล้วก็ปลุกเสกนะครับผม อันนี้ข้อมูลชัดเจนนะครับ แล้วก็ยังมีนะครับ ในทำเนียบนะครับในรายการประกวดพระเครื่องพระบูชาไทยด้วยนะครับที่สมาคมรองรับนะครับผม อย่างงานสามพรานล่าสุดแบบนี้นะครับก็สามารถ นำพระรุ่นนี้ไปส่งประกวดได้นะครับผมก็ส่งพิมพ์สี่เหลี่ยมพิมพ์ใหญ่ไปประกวดนะครับก็มีติดที่สามที่สี่มานะครับผม ก็เรียกได้ว่าเป็นพระมาตรฐานยอดนิยมอีกหนึ่งรุ่นนะครับสำหรับรุ่นสร้างมณฑปนะครับผม เจตนาในการสร้างพระรุ่นนี้นะครับอาจารย์นองเนี่ยตั้งใจสร้าง มากๆนะครับผมเพราะว่านะครับท่านดำริสร้างขึ้นเองเลยนะครับสำหรับพระรุ่นนี้ นะครับ เพราะว่าท่านจะนำเงินวัตถุปัจจัยนะครับไปสร้างมณฑปของวัดทรายขาวให้แล้วเสร็จนะครับ ก็เลยดำริสร้างพระรุ่นนี้ขึ้นมานะครับ เอ่อเนื้อหามวลสารนะครับได้รวบรวมว่านร้อยแปดดินกากยายักษ์นะครับสูตรเดียวกับปีเก้าเจ็ดเป๊ะๆเลยนะครับผมแล้วก็ทำการเป็น เอ่อผสมเป็นเนื้อว่านคุกลักนะครับโซนดำแบบนี้นะครับเขาเรียกว่าโซนดำฉ่ำแฉะก็จะเป็นโซนนิยมของพระรุ่นนี้นะครับผมเนื้อนิยมนั่นเองนะครับ อ่าจะเป็นเนื้อดำๆแบบนี้นะครับผม แต่ว่าส่องไปเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาส่องนะครับเม็ดว่านเปลือกว่านเนี่ยจะเยอะมากนะครับ สำหรับพระรุ่นนี้ องค์นี้เป็นพระอยู่ในเกณฑ์สวยนะครับ อยู่ในเกณฑ์สวยมากด้วยนะครับที่ผมเอามานะครับปากติดจมูกติด เลี่ยมทองเล็กๆเนี่ยน่าใช้มากนะครับ ถ้าเป็นตะกรุดทองคำนี้สุดยอดเลยนะครับอันนี้เป็นตะกรุดเงิน แต่ก็ยังดีนะครับที่ได้มาเพราะว่า เออไม่ได้พระรอดสวยๆมานานแล้วนะครับเจอน้อยนั่นเองนะครับผม สำหรับเอ่อพระรุ่นนี้นะครับถึงแม้ว่าจะสร้าง สี่พัน องค์แต่ว่าก็ไม่ค่อยได้มีให้เช่าบ่อยนะครับ เนี่ย พอบิดมาฝั่งนี้นะครับเป็นแบบนี้ทุกองค์นะครับอันนี้ไม่พระไม่ได้เป็นตำหนิหรืออะไรทั้งสิ้นนะครับ มองจากหน้าจากหลังเนี่ยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าอันนี้เพื่อนๆพี่ๆเอาไปเป็นทริคดูพระรุ่นนี้ได้เลยนะครับ ผมผ่านพระรุ่นนี้ตอนนี้มาหลายสิบองค์แล้วนะครับสำหรับเนื้อว่านพิมพ์พระรอดนะครับเนี่ยตรงนี้เขาจะเป็นหลุมหน่อยๆเขาเป็นมาจากพิมพ์พระนะครับ นี่หลุมตรงนี้นะครับเป็นจากพิมพ์พระนะครับผม พิมพ์พระเขาเป็นแบบนี้นะครับ ไม่ต้องงงนะครับ แล้วก็สิ่งสำคัญเนี่ยพวก เส้นร่องต่างๆนะครับ ตะกรุดเงิน ตะกรุดทองเหลืองตะกรุดเอ่อทองแดงอะไรไม่มีนะครับรุ่นนี้เขาจะเป็นตะกรุดเงินนะครับผม ชัดเจนนะครับ ก็จะมีพวกหัวใสนะครับเอาตะกรุดมาเปลี่ยนนะครับเอาแผ่นทอง พับ แล้วก็ม้วนๆนะครับแล้วก็ดึงตะกรุดเงินออกเพื่ออัพราคาก็มีนะครับผมแต่ว่าอันนี้ผมก็เล่นแบบ แท้สวยเดิมเป็นหลักนะครับเพราะว่าช่องคนติดตามเป็นหมื่นนะครับจะมาเสียแบบเรื่องพวกนี้มันไม่ใช่นะครับผม เราเขาเรียกว่า ขายความเชื่อใจกันล้วนๆนะครับกินน้อยกินนานนะครับผม ซื่อกินไม่หมดคดกินไม่นานนะครับ นี่องค์นี้เนี่ยสวยนะครับปากติดตุยตุยจมูกติดนะครับ ตาลึก แล้วเพื่อนๆพี่ๆดูเม็ดว่านเปลือกว่านนะครับเนี่ยถ้าดูตาเปล่าไม่ค่อยเห็นใช่ไหมครับเนี่ยพอผม ซูมมายี่สิบเท่าเนี่ยฟุบนะครับ เนื้อพระเนี่ยจะเนื้อจัดมากนะครับ เราจะเห็นเปลือกว่านนะครับเม็ดว่าน ทั่วองค์พระเลยนะครับ อันนี้เป็นหลักของพระรุ่นนี้เลยนะครับผมเพื่อนๆพี่ๆต้องดูให้เนื้อได้แบบนี้นะครับ เนื้อของพระ บัวรุ่นนี้ก็จะมาได้สวยสุดเท่านี้นะครับผมเพราะว่าเป็นพิมพ์ของปีเก้าเจ็ดนะครับก็จะเป็นพิมพ์แบบโบราณโบราณคลาสสิกคลาสสิกแบบนี้แหละนะครับ เนื้อดำฉ่ำแฉะ เนื้อโคตรจัดเลยนะครับ ขออนุญาตโทษทีนะครับนี่แหมใช้คำแบบ ส่องแล้วมันๆนะครับ แป๊บนะครับจะซูมให้เห็นเนื้อชัดๆ เนี่ยเนื้อเขาต้องแบบนี้นะครับ ปากติดจมูกติดนะครับองค์นี้พระสวย ปิ๊งเลยนะครับ ด้านหลัง ที่เห็นเนี่ยเป็นรอยๆเส้นๆเนี่ยเป็นการพับ มันเป็นการพับของเนื้อว่านนะครับพระไม่ได้แตกไม่ได้ลานนะครับแบบเนี้ย เป็นการพับนะครับผม เพราะว่าเป็นว่านคุกลักนะครับเนื้อเนี่ยเขากดด้านหลังด้วยมือนะครับ เป็นพิมพ์หน้าเดียว เราก็จะเห็นลายนิ้วมือนะครับ เนี่ยเม็ดว่านเปลือกว่านอันนี้เพื่อนๆพี่ๆต้องใช้ดูนะครับเนี่ยเนี่ยเป็นรอยพับนะครับไม่ได้รอยร้าวนะครับ เขาก็กดว่านใส่เป็นชั้นๆเป็นชั้นๆแล้วก็มือแบบ เอามือแตะไล่นะครับผมไล่เนี่ยตึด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 ไล่ตึดเนี่ยเนี่ยด้านหลัง ไม่ได้แตกไม่ได้ร้าวอะไรทั้งสิ้นนะครับ นี่คือเรื่องปกติ ของพระรุ่นนี้นะครับผม ตะกรุดเงินนะครับ มีกล่องเดิมด้วย ก็ไม่ได้เช่าพระสวยๆแบบนี้มาพักหนึ่งแล้วนะครับ ไม่เจอนะครับ ก็สำหรับองค์นี้นะครับ พร้อมกล่องเดิมนะครับ ถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดเนี่ยสนใจนะครับ เออผมลืมเล่าเรื่องพิธีการปลุกเสกนะครับ พระเอ่อรุ่นสร้างมณฑปเนี่ย อาจารย์นองนะครับ ท่านปลุกเสกเดี่ยวในพระอุโบสถหลังเก่านะครับ ของวัดทรายขาวนานกว่าหนึ่งชั่วโมงนะครับ ตรงกับพิธีเลิกเสาห้านะครับผม เมื่อออกมาเนี่ยท่านก็ได้พูดกับนะครับลูกศิษย์ว่าพระรุ่นนี้นะครับ เนื้อหาดีต่อไปจะดังนะครับผม ที่ว่าเนื้อหาดีเนี่ยเพราะว่าเนื้อว่านเนี่ยสูตรเดียวกับปีเก้าเจ็ดนะครับ แล้วก็ต่อไปจะดังนะครับ อันนี้เป็นท่านพูดเองเลยนะครับผมมี เอ่อเขียนลงอยู่ในหนังสือนะครับผมหลักฐานชัดเจนนะครับ ไม่ เขาเรียกว่า ผมไม่ได้พูดมั่วหรืออุปโลกขึ้นมานะครับ อันนี้คือมีความชัดเจนนะครับผม นี่นะครับ รุ่นนี้ ก็เรียกได้ว่าเหมือนเป็นว่านเก้าเจ็ดของท่านอาจารย์นองนั่นแหละนะครับผม แล้วก็มีบัวรอบปีสี่หนึ่งก็เหมือนเป็นบัวรอบรุ่นแรกของท่านแหละนะครับ เป็นพระที่ท่านตั้งใจนะครับ มีบัวรอบสี่หนึ่งมีเอ่อรุ่นสร้างมณฑปนะครับผมเนี่ยรุ่นแปดสิบปีเนี่ย พระพวกนี้นะครับ อาจารย์นองตั้งใจสร้างมากนะครับ ก็นะครับถ้าเพื่อนๆพี่ๆท่านใดนะครับ สนใจพระรอดสวยๆจัดๆองค์นี้นะครับ ผมเปิดราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นสองพัน บาทนะครับผม สนใจก็โทรนะครับ ศูนย์ เก้า แปด แปด ห้า สี่ หนึ่ง สาม หก หก เชษนะครับผม รับประกันแท้ให้ตลอดชีพนะครับ นัดรับพระได้เขตปริมณฑลนะครับผม ผมอยู่ศาลายานครปฐมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ผมก็ขออนุญาตจบลงเพียงเท่านี้นะครับผม สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับผม สวัสดีครับ